อยู่แดงนะอยู่แดง105นะ105 105เอาต่อว่าต่อเข้า
แต่ว่าได้เส้นติดกอลานี่นะแต่ว่าได้เส้นติดกอลานี่นะ
ดำป้าไป ดำป้าไป
เส้นติดกอลานี่คนนี้สุดตายปิดตายรายการนะคนนี้สุดตายปิดตายรายการนะ คนนี้สุดตายปิดตายรายการ
ตัวดำแหละแก้ไป
ลายมีนับลงตัวรองลายร้องนำตัวแดงโต้ไอ้เป็ด
ตัวดำแหละแก้ไป
จะไปเย็นเมย์ตุ้มว่างนะมันจะไปเย็น
ต่อเม็ดวัววันนี้ต่อเช้าเราไปส่งบังนะครับนะ เม็ดวัววันนี้ต่อเช้าไปส่งบัง2 วันนะครับ25 26นะส่งบังจริง2 วันนะ ต่อกันต่างบน105นะ
แดงนะแดงโตตัวแดงตัวโดนเป็นลูกล้วนน้ำตัวเป็น น้ำทิมน้ำแทงด้วยแดงไอ้น้ำแทงอู้
105นะ
ราคาเสียเงินเวงก็ต้นแล้ว
5 รองไอ้แดงไอ้ดำไอ้ดำทิม
น้ำแทงอู้เป็นนะมายิก รุ่งตายไหมนะเมียว่าแดงจะรุ่งตายปีไหม ว่าแดงจะรุ่งตายปีไหมนี่ ว่าแดงจะปิดตายอะไรด้วยมาสำหรับปีนี้ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายของปีนี้นะของสนามปากแดงนะ
ไอ้ดำอัดมา
สุดท้ายของปีนี้ของสนาม
ไอ้แดงจุ๊บไป
ไอแดงจุก
ไอ้แดงพลักมา
แดงไปไหมแดงไอ้ดำเบี้ย
ดำเวียนมา
วาย
ไอ้ดำก้มไอ้แดงก้มกลับมา
ตุ้มอ่ะ ลาวก็ตรงกลางตัวนี้เป็นโค้งสุดท้ายปิดตายรายการของประเทศในปีนี้
ไอ้แดงจุ๊บมา ไอ้แดงพามา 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 ไอ้แดงโซนไป
ไอแดงจุก
ไอ้แดงโซนไป
ไอแดงจุกไอแดงจุกแดงจุกแดงจุก
แดงโซนไป
แดง
ไอ้แดงพลัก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 
ไอ้ดำตกมั้ง ไอแดงโต
ราคาไหนเลยนุ
ไอแดงโตมาแดงโตมา
ไอ้แดงก้มมา
ราคายังอยู่ตัวแดงนะโดนเป็น
อยู่แดง
น้ำตัวเป็นนะราคายังอยู่แดงนะ
7 รอง
ตัวเป็น ไอ้ดำตัวมั่งไอ้ดำโตมั่งดำโตมั่ง
ไอ้ดำเต็ม
ไอ้ดำนี่แต่งอู้เป็นนะมายิก
ไอ้ดำเต็ม ไอ้ดำทิม5 รอง 5 รอง
ไอ้แดงก้มตัวแดงเยอะเล็กนะตัวแดงเยอะเล็กเล็กน้อยนะไอ้แดงนิดไป
5 รอง
ไม่นะตัวแดงเปไม่นะ ตัวแดงเปไม่นะเปไม่เป็นตัวนี้ลาบกันแล้วมั้ง ลาบกันแล้วมั้งไหม เปไม่เป็นตัวใจอู้นี่ดูลาบกันแล้วไหม2 นาทีกว่าๆนะ2 นาทีกว่าๆแล้วนะ2 นาทีกว่าๆแล้ว
ไอ้แดงอัดมา
แดงจุก
แดงอัดมา แดงป้ามา
แดงราคายังอยู่แดง
อยู่แดงไงอยู่แดง
แดงตอนกาว่าลัวแดงตอนกาว่าลัวแดง
ไอ้แดงป้ามา
ว่าลัวแดงตอนกาว่าลัว แดงตอนกาว่าลัวไอแดงจุก
แดงป้ามา
ทำต้นในกันแดงตอนกาว่าลัวทำ ลงดำอย่าเล่นก็พูด ที่ไหน อย่าเข้าใจอย่าเข้าใจอย่าเข้าใจ อย่าตั้งใจตั้งเล่นในโต๊ะคนเรา
ไอ้ดำก้ม
ไอ้ดำโก้
ไอ้ดำก้ม
ไอ้ดำก้มลงมาไอ้ขึ้นไป ไอ้ดำก้มเราไอ้แดง
ไอ้แดงขึ้นไปแดงกอดแดงปลัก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 
ไปได้เนี่ยไปได้นะ แดงไปไม่ได้แดงนี่โตแดงนี่โจนี่โตยังแดงโจอีกยิ้มกัน
ไอ้แดงก้ม
ไอ้ดำแตก
ไอ้แดงเต็ม ตอนนี้อย่าทอดใจนิดเดียวนะ ก็ช่วงไงนี่แป๊บเดียวนะ อ๋อใช่ เดี๋ยวช่วงไงนี่แป๊บเดียวนาทีเดียว
ไอ้นี่เวียงไม่ได้แต่เก่งแรงกันนะตัวเด็กนี่ สี่นาทีบ้านสี่นาทีบ้านสี่นาทีบ้าน สี่นาทีบ้านนะสี่นาทีบ้าน
4 นาทีผ่านไปแล้วนะ
สี่นาทีบ้านนะลากาอยู่ตัวเด็กยังลากาอยู่ตัวเด็ก
อยู่แดงอะอยู่แดง อยู่แดงอะอยู่แดง
เอ้มีบาดเจ็บต่างคนไอเด็กกอด ไอเด็กกอด
ไอแดงกดปลักไป
ไอเด็กจุก
ไอแดงก้ม
โอ้ ไอแดงจุกไปแดงจุกไป
ไอดำจิ้ม
มันเราปะเทงอีตรงตายไหมอีตรงตายปีเขาตอนรับปีไม่ไหมปะเทงอีตรงตายปีเขาตอนรับปีไม่เฮ้ย
เฮ้ย
แดงเปไหมอัน
ไอ้ดำ
ลากาดันลงตัวแดงเปไหมอัน
6 รอง7รอง
ไอ้บางตาเปไม่นี่ทำไมจริงเออเวลามันไปมันจะมันโบกโรคกูนั่น เวลามันไปมันจะมันโบกโรคกูเลยมันไปไม่โบก
แดงปลัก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 
โอ้ยแดงอีโต้แดงอีโต้
ปลัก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 ไอ้แดงก้มก้มก้ม
ไอ้แดงโต้ แดงโต้
ไอ้ดำกันเลยไม่กลัว
ไอ้ดำมาดีก็เบอร์เลยนะมาดิ หัวมันหลัก
ไอ้ดำนี่กันเลยไม่กลัวอะไรเลย
ไอ้ดำเหยียแดงเหยียแดงเหยียแดงเหยียแตกแดงเหยียแตกแดงเหยียแตก
แดงเหี่ยวมาแดงเหี่ยวมา
แดงเหยียแตกแดงเหยียแตกแดงเหยียแตก แดงเหยียแตกนะแดงเหยีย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  แดงเหยียแตกนะแดงเหยียแตก มัน ลากาดันลงมาแล้วลากาดันลง
เจ็ดรอง
ดำกี้ดำกี้ ดำกี้
เบอร์ดำ
เบอร์ดำนะเบอร์ดำเบอร์ดำแล้วเบอร์ดำแล้วเบอร์ดำแล้ว
เบอร์ดำนะเบอร์ดำ
ขึ้นมาเบอร์ดำแล้ว เบอร์ดำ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 
เบอร์ดำนะเบอร์ดำ
เบอร์ดำแล้วมันลาวแล้วมันกูได้แล้วมันลาวไปตั้งจังจังก้าวลาวกูนี่ ประจำจำจังมาตั้นมีบาทมาบินตะบาทไปแล้วเรามาจิกคนนี้ประจำจำจัง
ปะตั้มซ้ำจำ
ประจำจำจังมาบินตะบาทดาวคนนี้ได้แล้วเรามาจิก
ไอ้แดงไอ้ดำพิงอยู่ไอ้แดงซ่อนไป
ประจำจำจังมาบินตะบาทดาวเรามาจิกคนนี้ได้แล้ว ทำตาได้ไปยิกเสียแล้ว ทำตาได้ไปยิกเสียแล้วได้ไปยิกเสียแล้วไอ้แดงจุก ตัวแดงไปไหมนะตัวแดงไปไหมนะ ตัวแดงไปไหมนะ บอกกี่วัน บอกไอ้บางรายเคยไปเวลาไปมันจะบอกรู้นะมันจะเป็นยุดให้ดูเล่อยู่นะบอลนั้นโดนทุ่งแต่มัน บางรายเคยเล่นนี่ไม่ได้นะยัง
ไอ้ดำเต็ม
แต่ว่าลงไอ้ดำแต่งูเพลงนะไม่งูโบงไม่เลี้ยวตัวแดงตัวแดงงูควักไม่เลี้ยวเรามายิกตัวแดงงูควักมันตาโปโตโต้เลี้ยวเรามายิก ตัวแดงงูควักมันตาโปโตโต้เลี้ยวเรามายิกตัวก่อนซ้ายอุกกาบาต
เอาไอ้ดำพาไปมั้งเอาไอ้แดงก้มแล้ว
ไอ้ดำมันแล้วไป
ไอ้ดำนี่ไม่กลัวอะไรเลย
ดำโตแล้วนะดำโตแล้วนะ
ไม่กลัวอะไรเลย
ลากามาดำเลยนะลากามาดำ
ดำตัวเดียว
ไอ้แดงวิ่งมา
ไอ้แดงวิ่งนะ
จุดนานๆไม่ค่อยดีนะบางก้าเพไม่นี่นะบางก้าเพไม่นี่ไม่เหมือนเพื่อนนั่นจุดนานๆไม่ค่อยร้อยนะบางก้าเพไม่นะ
ตัวดำมัน
ไอ้ดำคม
ไม่ไม้วะ
ไอ้แดงก็ ไอ้บางก้าเพไม่นี่ไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะแต่มาจริง
ฮะนะไอ้
ไม่ค่อยเหมือนเพื่อนบอกมันเปล่า
ไล่นี่ไม่อะ
อ๋อไม่อยู่ใช่
ไอ้แดงก็ แดงอยู่ตรงไหน
ไอ้แดงกด
นะ
แดงกด
แดงก็
แดงปลัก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 ก้ม
ดำชุดลาวแต่ดำคนไอ้ดำก้มลงมาดำก้มวัวลงมา ดำก้ม ไอ้แดงชุกลาวไอ้แดงชุกลาว
แดงต่อแป๊ดแดงต่อแป๊ด
108 108 108แดงต่อ
แดงตัวลาวลากาขึ้นมาแดงลาวไอ้แดงชุก
แดงปลักมาไอ้ดำเวียนกลบไอ้ดำกลับไอ้ดำก้มไอ้ดำก้ม
ดำเวียนลงไปดำก้ม ตัวมันโตตัวมันก้มเรามายิงเขาลงไป
เวียนกลับไป ไม่เอ้ยจัด
ไอ้แดงชุกไปลาว ไอ้แดงชุกไปลาวไอ้ดำเก่งก็
ไอ้แดงซ่อนไป
ไอ้ดำเก่งก็ไอ้ดำเก่งก็ไอ้แดงชุกไอ้แดงปลาเขา
ไอ้แดงซ่อนไป
ไอ้แดงปลาเขาอ่ะลูกไอ้แดงปลาเขาอ่ะลูกไอ้ดำแตงมาไอ้แดง
ไอ้ดำหันไปดำหันไปดำเมงมา
มา
ไอ้แดงปลัก
ไอ้แดงชุกลาวลมชุกตายก็ตัวแดงนะไหม
เล่ตัวดำตั้งใจชนว่าจังสมาชิก
ไอ้แดงชุกไว้ไอ้ดำเก่งก็ไว้ เนี่ยตาไปชุกปากแดงครับ ตัวใจโลกนะลูกตัวแดงตัวแดงนี่หนังงออยู่นี่ ตัวเต็มใจโลกกันหนังงออยู่นี่ กูลืมว่ากูจะอยากยุ่งคุยดูแต่เด็กๆกูดูไม่ค่อย ดูต้อง ลูกเรียนกันอยากดูนี่นะวันว่ามนมันอยู่3 วันนะกันคนเดียว
โอ้
มนจิบโรง3 วันมันอยู่คนเดียว
ตายอุ้งอ่ะ
เม็ด นักเลยผมว่าตายโอ้เมียวันนี้ยังไม่ดูเก่งเลยกูได้เม็ดเดียวอย่าดู
ไอ้ดำขึ้นมา
ตามมาเบียดอยู่แดงแล้วนะ ตัวแดงนี่โดดเป็ดลุงลุดนะไอเป็ดตัวดำลายน้ำว่าประตันดาราใจตัวหัว ตัวได้นี้มันจะเป็นติดเฉพาะวันพุธนะมันจิ ดำขี้ดาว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 
ดำขี้มาดำขี้มา
ดำขี้ดาวนะถ้าตัวได้วันพุธมันจะมีอิทธิฤทธิ์เนื้อคนเดินนะแต่วันพุธมันจะมีอิทธิฤทธิ์เป็นพิเศษครับ วันพุธมันจะมีอิทธิฤทธิ์เป็นพิเศษครับ คนลายนี้นะ วันพุธมันจะมีพลังเว้งครับ ไว้บวกกับมันที ไว้อักกปี้ นี่วันพุธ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 เดี๋ยววันนี้นะมายิก วันนี้วันพุธนายวันพุธนะมายิกมัน
ไอ้ดำไอ้แดงปลักปลัก
นี่นะ
ก้มปลักปลัก ปลักก้มก้ม
วันพุธวันนี้ตัวแรกมันมีอิทธิฤทธิ์เป็นพิเศษครับ
ตัวน้ำมันก็ตั้งใจจนจังผมเลย ดื้อจังไอ้น้ำมันนี่ เอาอย่างไม่กลัวตัวมันอะไรไม่กลัวมึงมามั่งเอาไอ้แดงก็ข้าปากก้ม
อันไปแดงกุ้มมั้ง
ไอ้แดงข้าปากก้ม
วางหน้าตัวแดงเปไหมนะตัวแดงเปไหมนะบางท่าเปไหมนี่จะมายิก นะครับ ไม่อยากมันเจอกับโบกสูงกับโบกกับโผล่มีไปแล้วมัน ลายวันพุธเรามายิกลายวันพุธ ลายวันพุธโดดวันเรา ให้ผมนึกก่อน เราเจียตัวดำไว้วุ้นเป็น เราเจียตัวลายไว้วุ้นเป็น ผมลืมเวียนมาเฮ้ยแดง
ไอ้แดงไอ้ดำตีม
เบอร์ดำเลย เบอร์ดำ เบอร์ดำ
เมื่อดำ
เบอร์ดำเลยเบอร์ดำดำต่อ
เมื่อดำ
ดำต่อเลยดำต่อเลยตัวแดงเลยยุบไปด้วยนะ ตัวแดงยุบไปด้วยนะ อะไร
เมื่อดำ
ลำมาเลยกับบางด้าเปไหมลำก็ได้ ลำก็ได้ ปัดโรนะครับบางด้าเปไหมนี่ต่อไปกันกับ การนั่นนะมายิง ดำต่อเลยนะดำต่อดำต่อ ดำต่อดำต่อดำต่อ
ดำต่อดำต่อ
ลากาเลยไปดำต่อลึกเลยนะลากาเลยไปดำเลยนะ
105นะ ดำต่อ
50
3เลย
บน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 ไอ้เจ้า
อ่ะไอ้แดงห้างไปช่วยเลยเล่นลาวจะมาจริง
เล่นลาวเรามาจิก
เล่นเปล่าเปล่าลาว
ตัวต่อไปไม่มีใครเรามาจิก
เล่นเปล่าเปล่าลาว ไอ้ไอ้มันอยู่เหรอบนนี่
ตรงตายลาวเราบิดตรงตายลาวประเด็นตรงตายลาว
ไอ้ยะ การละก้นวัวเป้กันแล้ว
ประเด็นตรงตายลาวเรามาจิกต้นรับปีไม่ให้ลาวเรามาจิกเจกโบนัสครับ
การละก้นวัวเป้การละก้นวัวเป้
เจกโบนัสให้พี่น้องประชาชนครับ ประเด็นเจกโบนัสลาวครับ
ไอ้ยะ
โอ้ตะเกียมั้งไงตะเกียเอาแต่เดี๋ยวเรา มันลาวตามกูร่างนี้นะไม่ไปจะไปว่าไม่โบกไม่กล้าเพศหรอก
การละก้นวัวเป้กันแล้ว
เอ้ยเล่นอยู่ทีเลยเนี่ยเล่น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 นี่เล่นจัดเย็นแล้ว จัดเย็นแล้วจัดเย็นแล้วเรามายิงวัน ตัวเป็นนั้นใจตายเลยตายเลยตัวเป็นนั้นไปล่างห้างกี่ความนั้นตายเลย
สองต่อ
ไปล่างห้างกี่ควายเลยตายเลยมันนั้นบงดี ไปนั่งตัดตั้ง น่าจะตั้งตาน่าจะกินมาตั้งพวกมันน่าจะว่าตั้งไปตั้งมัน เองมันเอาอะไรนะ รุ่นไปอยู่ รุ่นไป ไม่ต้องบัง บังได้เยอะพูดเล่นก็ได้บังได้เยอะ บังเมียไว้
ซ่องกันลงก่อนก่อน จบไป
ตายเลยดูใจดำมั้ง ไอ้แดงก็แดง
แหลนไอ้แดง
วีวอ วีวอ วอวีวีวอ วอวีวีวอ วีวอวอวี ชาลีกูชาลีกู
เอาอย่างมานะ
มาเรา จนคู่หวานเจี๊ยบ เรื่องตีนมารุ่นเวลาไว้ไล่นี่จากแม่จริงๆประเทศไทยนี่ประเทศใจจงเจริญ ไม่ใช่ว่าเนื้อวัวจนตัวโดนตามป้าไปแก่เด็กหลับเข้าไปหัวแตกปลามา แตกมารุ่นที่ ไปเล่นป่าร้านตัวมาจุดนี้ เอาตัวเองที่แบบว่าเป็นกุ้งกระบินเลยมันนะ หัวเรากุ้งกระบิน เอาไป ปาน ยังนั่งอยู่บนรถตั้งอยู่บนไม้โอ๊ก กับลูกกูมันไม่กลัวเพิ่มลงเลยกุ้งกระบิน หลับโก้ไปเยี่ยมโก้ไป
ไอ้ดำทิม
แตก ตับไปจุ่ม ไป แดงตัวยาวนะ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 ดำตัวลึกนะดำตัวลึกตัวเป้ง
แดงต้อย
แดงตัวยังเตี้ยนะ ถ้ามาก็อยากบังไม้ก็บังเลยกับเบียร์ลูกเบียร์ผู อยากบังเลยกับเบียร์
ตัวดำมันตามหัวเร็วนี่ตัวแดงกันเล่นแล้วนี่ หัวจน
ตัวแดงมันก็ระบาดรักเร็วนะแต่ตัวดำยังยื้อไว้นะตัวดำยังยื้อ ตัวดำยังรักอยู่นักแน่นยังแม่ไว้มันตัวแดงมันจะได้ระบาดรักเร็วแต่ว่าตัวดำยังยื้อ ตัวดำยื้อนักแน่เลยนะมันยังไอ้ดำเต็ม พวกมันตาโตโตเลยนะอู้ตัวแดงอู้พวกมันตาโตโตเลย อู้ตัวแดงอู้พวกมันตาโตโตเลยว้ายไอ้ลา ไปข้าวเป็นลาวนะมันไปลุกเป็นลาวไปตกลุ่มรัก
ปลาลอยร่อง
ตกลุ่มรักไปแล้ว ไปตกลุ่มรักไปแล้ว ตัวดำมันยังรักแน่กับมันยื้อแม่ตัวแดงไป
ปลาลอยร่อง
ยื้อตัวดำยื้อ แม่ไป ยังรักอยู่นักแน่แต่ตัวแดงมันไปเลยแต่ตัวดำมันยังยื้อ ตัวดำแม่ไป แน่เจ้า ก็โอ้โหจ้าก้า กังแต่บางท่ากังนี้ระวังนะเดี๋ยวนะบางท่ากังเปื่อนนี่ไม่ดูนะบางท่ากังเปื่อนนี่ ไม่กลัวจะลูกจะลูกกันแต่ผู้บางท่ากังไอ้ผู้บางท่ากังเปื่อนแม่นี่ไม่เลย บางท่ากัง รู้มันยากน้ำเดือด ปี เอาข้าวไปนะพ่ออยู่ได้ทำไมเกียรติไป มันว่ามันอยู่อย่าเพิ่งนับศพทหาร อย่าเพิ่งนับศพวัว ดำเป้งนะดำเป้งดำลายงามฟ้าประตานดาราใจนะไอ้วัวตัวดำไอ้วัวนะตัวดำวัว
น้ำมันแป้ง
ไอ้แดงอันบงล่ากับตัวแดงอันบงล่ากับตัวแดงอันอูเกี้ยวว่างไม้กับตัวดำมันวัวนะตัวแดงอันอูเกี้ยวว่างไม้ อูเกี่ยวเข้ม ไอ้แดงอูเกี้ยวว่างไม้ ไอ้แดงก็เวลา อันตะกลูไปดำเลนก็ตำมือกันนะตัวแดงก็ไม่ อันตะกลูไปดำดีแต่ก็ไม่เลยเพิ่มเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวเพิ่มดีแต่ต่างกัน ก็นับไม่ว่าตะกลูไปดำแต่โดนเดียวกันนะ แต่เดี๋ยวกับปฏิใจตะวีมีใจจะโยเลยปฏิใจจุ่มจะเรื่อยๆได้ดำโดน ไอแดงก้อนนะปึ้งไปดำโนน นอนที่ดำนอนดำโนนเดี๋ยว นอนที่ดำนอนที่ ปึ้ง นะฮะ โย เฮ้ย
ไอ้เด็กจุ๊บไป
เฮ้ย ตะวีมีใจอย่าพูด
มันตามเร็วเกินไอ้นะมันตามวัว
แรงก็ว่าอย่าให้เล่น
เอ้ย
ไปแล้วอย่าให้เล่น อย่าให้เล่น อย่าให้เล่น
มันตามวัวเร็วเกิน
อย่าให้เล่น เอ็นดูเบื่อนเป้มาไหมแต่เดี๋ยวไปร้องเป้เบื่อนอยู่ยากแต่เดี๋ยวอย่าให้เล่น เก็บลูกไปเล่นเองดิ เฮ้ยแดงอย่างโตนะบุ้มไปแดงชวนโน่นกับตัวเดียวทีนี้
เอ้ยแต่ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
แตกเข้าไปแตกเข้าไป อู้โบงมันตาบอต่อโตแล้วอู้ตัวแดงแดงต่อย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 ดำตามดำตามอย่าให้เล่นไอ้ดำอย่าให้เล่นอย่าให้เล่นมันนี่เล่นแล้วอย่าให้เล่น ตามไปดำตามไป อย่าให้เล่นตั้งไว้ มันนี่เล่นแล้วมึงอย่าให้เล่นนะ ยื้อชีวิตมันเลยยื้อชีวิตมันเลย มึงช่วยมันได้ไอ้ดำ ถ้ามึงหนามันอยากก็เดี๋ยว ยื้อไว้ดำยื้อไว้อย่าให้เล่น อย่าให้เล่น ไม่ถึงตัวมา งั้นเนี่ยนะมันเล่นคือกันนะ เฮ้ยไม่ดูเลยเดี๋ยวเราเลย อย่าให้ไปอย่าให้เล่นอ่ะจำได้ยังมึงเล่นไม่รู้ฟังเหรออย่าให้เล่นได้แล้ว ป้าเตียนตัวที่มาไว้เป็น ป้าเดี๋ยวมึงไปไม่ผลมาเป็น
เอาลอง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 
ไปแล้วไปแล้วมาลงลงไปเอา ดำจะนาไปเลยนะดำจะนาไปเลยนะดำจะนานะวี
ดำจะนะดำจะนะดำจะนะ ดำจะนะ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 
เป็นนาทีนาทีเป็นนาทีไล่ห้ามฟ้าประทานดาราใจนะบอก
ไล่ฟ้าประธานนะครับนะไล่ฟ้าประธาน
ไล่ห้ามฟ้าประทานดาราใจนะ
ไล่ฟ้าประธานดาราชัยนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับนะ
ไล่หัวนะก้อง น้องเก้นบุ๋มไก่โกนจะลืมกินกันต้องแค่ต้องมึงกลับไปต้องใจเวลาไป18
ไล่ฟ้าประธานนะครับนะไล่ฟ้าประธาน
นาทีนะ18 นาทีนะไล่มุม
16 นาทีนะครับนะ 16 นาที
ต้องนะไล่มุม
ก็ทำให้ว่าคู่ไล่ฟ้าประธานดาราชัยนะครับเป็นไว้
ตัวต้อง ไล่มุมตั้งตัวต้อง สำหรับวันนี้